ไปหอดพันละ
ชมจากกทมจ้าชัดเจนนะคะโอ้ขอบคุณค่ะมากินตำบักหุ่ง
มาเด้อค่ะ กินมือมันยังแซ่บพี่น้อง มือ
กินซ้อนบ่เป็น
อีหลี มันบ่แซ่บไปกินเป็นอยู่ คันไปอยู่น้ำผู้เป็นตากินโต๊ะก็กินเป็นแต่ว่าคันมันทางบ่แซ่บถึงใจ มันบ่คือมือ
สังเกตแต่ว่าข่อยบ่ไปกินข้าวน้ำหนองจักเที่ยเป็นหยังข่อยกินซ้อนบ่เป็น ข่อยถนัดกินมือไผสิว่าจังใดก็ว่า
น้ำ
น้องเอิ้นไปกินข้าวน้ำนี่ข่อยบ่อย่างเดียวเพราะว่าหยังว่าติ
ค่ะ เอาไม้น้ำเย็น
เอาค่ะ เพราะว่าน้องเขาสิใส่ซ้อนแม่นบ่ทางผู้ขานี่สิใส่มือ มือหยิบอย่างเดียวจ้ะ
บ่ค่อยกินเต้าหู้ถาพอเลยกำลังลาบเนี่ยมาให้ ลาบเนี่ยซ้ำสูง
โอ้
ก็เห็นสุก
พันกว่าแล้วแม่
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ
เต้าแฝดไปไหนคะเต้าแฝดนอนจ้า ผ้าผู้เฒ่า
ขอบคุณ ทุกคนค่ะ
ก็เด็กหน่อย ไปตากแดดอยู่วัด
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมาลงมา
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนว่าสั่นผู้ลังคน ไม่แง่นี่ก็หิวข้าวสาวบักม่วงทวนทวน มาหอดก็เลยได้เป่าตำบักหุ่งรอไว้ก่อนซ้ำพอเลเฮ็ด ลาบแล้ว
เบาหวานจะขึ้นนะพี่น้อง
ได้ เอาทิชชู่ใส่กระเป๋าเขาให้มา
เอาลงไม่ได้อันลัดเอาออกไปแล้วทิชชู่
เด็ก
อยู่ลิ้นซักข้างใต้
อยู่บนรถค่ะ
อยู่ลิ้นซักข้างใต้มันซักขาว
เก๊หน้าบ้าน เก๊หน้าประตูนี่แม่ นี่ล่ะ แม่มังกร แม่เหมาเหมาแล้วค่ะอู้ขอบคุณค่ะ พี่พยอม ชัยยาดาแซ่บแซ่บจ้ามามามาจ้าเบิ่งแล้วอดคิดฮอด บ้านที่ขอนแก่น เลยจาก
เราคนขอนแก่นเนี่ย
ดูเต้าแฝดทุกวันเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าแม่แต่ไรเองนี่
บ่ได้ อ่าน
แล้วเราเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเราสิอ่านนั่นอ่านคอมเมนต์บ่ได้ไหมคะพี่น้องคะ แล้วอ่านหนังสือบ่ออกข่อยกับพ่องูๆปลาๆนี่เด้
ไล่ไว้โลดไล่ไว้จักชั่วโมงหนึ่ง กาว่าโอ้ยเมียหรอกเขาก็เนื้อวางสิ
แม่ละก็อ่านออกแน่บ่ออกแน่เด้
ไอ้สมอ
คันอ่านบ่ถูกกะขอโทษขออภัยเด้อจ้า
เขาเจ้าก็ส่งดาวได้ไง
อิ่มก่อน อิ่มก่อนลาบงัว <laughs> บ่แม่อันนี้โยไปซื่อๆ
กลับมาผมก็สู่กับมึงหรอก มันบ่ค่อยถนัดปานใด
แต่ขั้นเป็นแก้วห่อนนี่แม่ละอันนี้อยู่
จะห้องทางคนยากนะ
แก้วห่อนนี่โอ๊ย
เขามาส่งบ่
ประจงเขาต้องไป
บ่ค่อย ไปซื้อไปกินบ้านซ้ำสูงได้บ่
เอาไป มา
ก็ขี่รถออกไปซื้อข้าวเดียว
เดี๋ยวจีนมอไซค์ไปซื้อเขาเดี๋ยวก็ได้
ที่ ลามา
หลับแล้ว
ใหญ่แล้วเนาะใช่แล้วก็จะตรวจสัตว์
บ่มันเสียรถไป
โอ้ 1,294 แล้ว
1,200 แล้ว 1,300แล้ว นะเอ้ยคือว่าไงเหรอ
บ่เคยเห็นแกเด้
อาย เมาแล้วจ้านะ
ก็แม่นนั่นกับฝากกดติดตามเพจแม่แตนย่ายสวย
พันทา ที่บ้านสวย ดูค่ะเมื่อเที่ยง
แม่แตนแม่แตนแม่รักน่ารักจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จงซื้อน้อยหน่อยช่วยพากันซอยกันนี่ผู้หนึงสะกดผู้หนึงอ่านนั่นนะ
แสดงว่าสายตาเราซ้ำกันเอาหอยวัน200
ถ้ามาแตนอ่านหนังสือบ่ออกก็ได้แต่เบิ่ง
เบิ้งอยู่นี่นะจุกนายอยู่นี่นะ
อืม
เอาปุ่น
เบิ่งแล้วอยู่แล้วอ่านบ่เป็น
เอาปุ่นแล้วก็ตุ้ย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 แล้วก็แลบลิ้นยาวๆ
เหมาทุกรอบมา 3 ปีแล้วค่ะขอบคุณค่ะขึ้นน่ารักแท้ แต่ว่าข่อยอ่านซื้อเจ้าบ่ออก
ก็ขอบคุณอยู่เด้อันพระเจ้านั่นไหม
ขอบคุณมากๆเลยติดตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะ กาญจนามนทองตีแม่นบ่แม่แตน
นะ
อ่อนดี
มันแก่เนี่ย
ทงยังไง
ตรงสาคู
ของหวานสการสนะ
สาคูกับสังขยา
ภาษาอังกฤษมาลินีเนี่ยน่ะ
เชิญเข้ากล้องหน่อยว่าซั่นว่า
มาลินีติดตามอยู่ค่ะ อันนี้กันนุก เชิญเข้ากล้องหน่อย สวัสดีค่ะ นะนภัส
อันซื้อปากิจนี่อ่านบ่ออกอีหลี
นภัส
เป็นอ่านบ่ออกอีหลีแต่ภาษาไทยก็สะกดเทีละคำ สมควรมนราชติดตามมา3 ปีกว่า สื่อเขามา
วนบ่
แบบ
มาสองจ้า
รักตลอดค่ะ
ตามแล้วจ้ะแม่แฟนคลับเราอ่ะจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้ไหม มาเบิ่งแม่แตนมาเบิ่งแม่แตน
คนคอมเมนต์เขารัวๆๆถ้าเกิดอ่านบ่ทันจังใดก็
มาเบิ่งลูกออย มาเบิ่งลูกออย
ขอโทษขออภัยเด้อจ้าแต่ว่าจังใดก็
มาเบิ่ง แอน เป็นกลุ่มที่น่ารักเป็นกลุ่มเดียวกัน
ฝาก เพจแม่แตนนำแน่เด้อจ้าแม่แตนยายสวยแม่นว่าแม่
ก็มา สร้างสีสันให้สร้างแบบ
หาเขากินก่อนหิวนำแม่เลย
บ่ต้อง ดราม่า
กินแล้วกินแล้วจำตำห้องน้ำเยอะหรอแซ่บ ตำบักหุ่งใส่บักกอกแหล่เว้ยเลย
ใส่ปูดอง
ใส่ปูดองความ
เฮ้ย
ปูดองกับมันเลยพี่น้อง
หิวเข่าเลยลุงเจ้า
เฮ็ดตำหูแล้ว
คุณค่ะ บอกแม่บีเข้ากล้องหน่อย
แม่บีมาเก่ากล้องแม่
บีว่าเขากล้องให้บีเร็ว
มายืนนั่ง
เปียกทิ้งหาแม่แตน
ดูทุกวันจ้า
แม่บีก็สวยขึ้นสวยขึ้นพี่น้องนะครับจูนปูน
แต่พัดบ่ได้ไปเฮ็ดกวนนี่ปากแดงหน้าขาวนะคะ
เอาหน้าเขาข่อยคนนี้หน้าเขาก็ไม่รักคนนี้
หน้าขาวจูนปูนอยู่แม่บีนะ
ก็สมเราอยู่แล้วเราเป็นสาวเนาะก็ให้เราสวยนะ
สาวพันปี
ข่อยมีครอบครัวแล้วข่อยสวยบ่ได้
สาวโฉด สาวโสดพันปี
เซียวมัน
อืม
กาญจนา เซียวเจ้า
เจ้าจ้ะเจ้าคือดอกบ่แม่
เจ้าข่อยก็อ่านบ่ออก
สุภัตตาอิ่มสุวรรณ
แม่บีแล้วก็อ่านหนังสือบ่ได้คือแม่แตนนี่ล่ะ
อยู่ใส่แล้วว่า แล้วคนใส่
เราก็ได้แต่เบิ่งคือกันล่ะอ่านหนังสือบ่ออกคือกันนี่โอ้ยคิดแต่มัน
มีตั้งแต่ อัน
ข่อยก็สิหาคุกแตะคนอ่านบ่ออกนี่ล่ะข่อยจะได้หา
ยี่ห้อเดียวกัน
<laughs> ข่อยจะได้ไปหากินรอน้ำคนบ่อ่านบ่ออกนี่ล่ะ
แม่บีโสดดิป๋าถาม
จ้า
โอ้ย เอาไปเลี้ยงบ่
บ่ต้องเลยป๋า บ่ต้องเลยป๋าบ่ต้องเลย เอามาเจ้าสู้แถวนี้นะ
จะวางสัตว์
มาโสดกับไปแว่เขามาโลดอ่ะ
อย่าว่าเอาไปเลี้ยงต่อปลาข่อยสิบ่มีผู้เลี้ยงเฮ็ดพ่อยให้
ซื้อผ่าตัวแล้วไม่ใช่บีนี่ป๋ามาเอาแม่รัดนี่ โอเคป่ะ
แม่แตนโสดตาแต่ว่าแม่แตนโสดแต่บ่โสด ก็หมอหัวมันเด้พี่น้องเอ้ยยักษ์จะดีดีเลย
อืม
เมื่อน่ะก็เศร้าเหยาแย่กันไปจังซี่ล่ะมันตั้งมวน
รักและติดตามตลอดครอบครัวใจเกินร้อย
โอ้ยว่ากูเหรอโอ้ยมันซองขึ้นไปอีกหรอ
จะไปซีเรียสคักหลายก็บ่ได้
อืม โดนลูกข่อยได้มากผู้ใด
กดออกแม่กด
กดสีแดงกดสีแดง
สีแดงออก เอออย่าฟ้าวเด้อมึงข่อย
กำลังทุกข่อยกำลังอิน
ข่อยไล่อยู่
หมูจักมันก็มาอินไม่ใช่แตนป้า
ตอนนี้เป็นโค้ชถือลูกซ้ายดีดีเนาะ
มาบ่ มาแม่น
มีเบิร์นบ่
มีบอกว่ามีมั้ง
บ่ขึ้นซื้อมีแต่เบอร์จะเกิดขึ้นซื้อให้รับแล้ว
โอ้ยปานอ่านเห็นเถอะ
อืม
ซองแล้วซองอีกซองก็หัวใจนั่น เบิ่งซื้อเห็นว่าผู้ใดเอื้องฟ้า เซี่ยวเจ้าแม่
เจ้
เซี่ยวเจ้าอันชื่อว่ากาญจนาหันไหม ต้องบอกเพิ่นว่าซื้อหยังซื้ออีเหลนน่ะ
เสี่ยวก่อยสิส่งเสียมาให้แล้ว
มา
ผู้นั้นอยู่ขอนแก่น
แม่
โอ้ย
มันเป็นส่งมาเป็นหอดติ
มึงกองอาหารอยู่ค่ะ
ตั้งเสีย
อาจจะได้พาเขาไปเอา สารคาม
ทั้งเสียทั้งครีมข่อยตัวเห็นร้านอีก
กองลูกกอง
ดูแลกันไปสำหรับพี่น้อง ข่อยกับเราก็ใส่กันบ่ได้เนาะแม่วันแม่วันแม่วันมาแล้วแม่วันเชียงใหม่นั่น
สวัสดีค่ะ
แม่วันสวัสดีค่ะโอ้คุณแม่จ้ามากินตำบักหุ่งแม่วันตำบักหุ่งใส่บัก
สวัสดีจ้า
ตามเลยค่ะ
ใส่บักกอกปูดอง
โอ้โอ้ขอเพชรตำหุ่ง
มีแต่คนงามๆ
สมปอง